Porsche Macan นี่คือ SUV Size Compact ที่มีค่าตัวถูกที่สุดใน Porsche ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,890,000 บาท มาพร้อมขุมพลังเบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ รีดพลังได้ 265 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 7 จังหวะ PDK ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive พร้อมโหมดการขับขี่ 4 แบบ นี่เป็นครั้งแรกของ Carsideteam ที่ได้รีวิวรถ Porsche First Impression เป็นอย่างไร หลังจากที่ได้ขับ ได้เวลา ชูด
ไป มันก็ดึงนะ โอ้โห 120 แล้วอะ3 2 1 ป๊าบ โอ้ เฮ้ย ไม่แย่นะ บอกก่อนนะ ช่วงล่าง แล้วก็โหมดทุกอย่างเป็น comfort หมดนะครับ แต่ถึงแม้จะเป็น comfort นะ ก็รู้สึกได้ถึงความแบบดิบ แต่เป็นดิบระดับแบบเบาๆ คือถ้าจะให้สุดก็ต้องไปสปอร์ต หรือถ้าให้สุดกว่านั้น คันนี้มี Sport Plus ก็สามารถเซตส่วนนี้ได้ ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ทิ้งความเป็น Porsche ในแบบที่เรารู้จักกันตั้งแต่ 911 มาจนถึง SUV อย่าง Cayenne แต่มาในวันนี้ตัว Macan มันคือตัวถูกสุด ตัวเริ่มต้น ดังนั้นถ้า performance เนี่ย ในแง่ของถ้ามันเป็น Macan ปกติ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้น Macan ปกติมันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากกว่า เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 265 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร เอาจริงเป็นยังไงอ่ะ อันเนี้ยกระทืบเต็มละ ค่อยๆเต็ม นี่เต็มละ เฮ้ย ไปเร็วมาก ไปเร็วมาก ความเร็วสูง รถก็ยังนิ่งอยู่ ไปได้อยู่สบาย ไปได้อยู่ นิ่งมาก เฮ้ยนิ่งมาก เอาจริงๆนะ เป็นเครื่อง 2.0 4 สูบที่ผมว่ามัน อาจจะไม่ได้จี๊ดแบบพริกขี้หนู แต่มันแซบนัว เบาๆจะว่าอย่างนั้นก็ได้ แม้ว่าโอเคเครื่องยนต์และฝาแฝดของมันคือ Audi Q3 นะครับ แต่ว่า ถ้าว่ากันเนี่ย พอมันถูกอยู่ใน DNA ของ Porsche เนี่ย มันจะเติมความ ผงผางไม่มาก แต่มันเติมความ ดุความไหล เราลองจับเวลานะครับ0ถึง100เนี่ย ที่ Porsche เขาทดลองกันนะครับใน lab เนี่ยเขาได้ประมาณ 6.5 วินาที แต่ว่าเราลองจับเวลาจริงๆ โดยที่สภาพอากาศเนี่ย ข้างนอกนี่ก็คือร้อนระดับแบบ3จะ37 องศาแล้วอะตัวรถเนี่ยทำได้ 7.9 วิโดยประมาณ ส่วน 80 120 จะอยู่ประมาณ 5.8 วินาที อันนี้เราลองกันในโหมด Comfort นะ ส่วนในโหมด Sport Sport Plus เนี่ยเราทำให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ว่ากันตรงๆ มันอาจจะไม่ได้ต่างชนิดที่ว่าแบบเร็วเห็นแบบ ชัดเจน แต่ถ้าว่ากันนะครับในแง่ว่า feeling การขับขี่เนี่ย Comfort Sport Sport Plus เนี่ย character จะแตกต่างกันชัดเจน อย่างถ้าผมสมมติผมหมุนไป Sport Plus เนี่ย เข็มรอบความเร็วก็จะดีดขึ้นมาให้อยู่ประมาณ 2,000 รอบขึ้นไป เพื่อที่จะสามารถกระแทกคันเร่งและใช้ได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นเลย เหมือนแบบ เตรียมพร้อมอ่ะ พร้อมบู๊พร้อมบวกอ่ะ แม้ว่าเครื่องนี้มันจะ4สูบก็จริงนะ มันอาจจะแบบพยายามดุของมันแล้วอ่ะ แต่มันอาจจะไม่ได้เร้าเมื่อเทียบกับเครื่อง 2.9 V6 ที่อยู่ในตัว Macan S หรือ Macan GTS อันนั้น มันจะเป็นอีก step หนึ่งละ ถ้าคุณบอกว่า Sport กับ Sport Plus มันแตกต่างกันแค่นี้หรอ จริงๆแล้วถ้าพูดกันลง detail นะ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่ในเรื่องของการ response เครื่องยนต์อย่างเดียว ช่วงล่างพวงมาลัยมีการปรับด้วย ความน่าสนใจก็คือว่าช่วงล่างคันนี้นะครับ เป็น Air Suspension ซึ่ง Porsche เขาจะเรียกว่า Porsche Active Suspension Management มันก็คือจะมีระบบจัดการในเรื่องของปรับตัวช่วงล่าง ซึ่งสามารถปรับได้ ในรูปแบบการขับขี่ที่แตกต่างกัน ครับ อย่างตอนเนี้ย พอเราเป็น Sport Plus ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ช่วงล่างก็จะปรับอยู่ในระดับความแข็งสุด นะครับ ในขณะเดียวกันความสูงของตัวรถก็จะลดลงไปอีก สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการซับแรงสะเทือนเนี่ย จะแข็งขึ้นชัดเจน จะแข็งจนรู้สึกได้เลยว่า โอ้โห ตึงตังมาก เมื่อมันตึงตังมันเท่ากับว่าคุณสามารถที่จะ เล่นบทบู๊ได้ โอ้โห ถือว่ามันให้อารมณ์ดิบนะ แต่ เราก็ต้องบอกแบบนี้ว่า มันคือ SUV มันอาจจะดิบสุดไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่านี่คือรถ SUV ฉะนั้น คุณอาจจะคาดหวังว่าโอ๊ย Macan มาอาจจะต้องเป็นรถที่ขับสนุกแน่เลย แต่ถ้าเรามามองในแง่ของความเป็นจริง หลังจากที่ผมใช้ชีวิตและขับคันนี้มาสักระยะหนึ่ง รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นรถที่ คุณสามารถเล่นบทบู๊ได้ครับ แต่ไม่ใช่บทบู๊ตลอดเวลา เล่นแค่ช่วงสั้นๆก็พอ ส่วนที่เหลือล่ะครับ คุณใช้ normal ไปเลย มันก็จะเป็นรถที่ขับสบายประมาณหนึ่ง ที่สังเกตได้เลยว่าก็คือพวงมาลัย มันไวมากในเรื่องของการ response แม้ว่าเราใช้โหมด normal ก็ตามนะ เฮ้ย มันคล่องตัวมาก ในแง่ของเกียร์ PDK ตัวนี้เป็น 7 speed นะครับ การต่อเกียร์ผมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นเกียร์ที่ ผมโคตรชอบเลย มันเหมือนมันรู้ใจ มันรู้ใจในขณะที่ว่า เรากระแทกคันเร่งอ่ะ มันสามารถ shift เกียร์หรือ shift down ได้เลย ต่อให้ตัวมาตรวัดเนี่ย เราเข้าเกียร์ D นะครับ มันก็จะแสดง ตำแหน่งเกียร์ที่ใช้ ซึ่งตัว PDK ความฉลาดของมันคือ ถ้าคุณขับช้า มันสามารถทดเกียร์ ข้ามช็อตก็ได้ หรือทดเกียร์สูงก็ได้ ในแง่ของความประหยัดมันก็เพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณชอบขับรถคนที่เท้าหนักกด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 รัวๆ มันก็สามารถที่จะ สวิตช์กลับมาได้ อย่างตะเกียเราวิ่งขับช้าๆเนี่ย เราอยู่ในเกียร์ 7 พอเรากระแทกคันเร่งปุ๊บ ดีดลงไปเกียร์ 3 ซึ่งมันช่วยเรียกกำลังได้ทันที แต่ถ้าเกิดว่าการเข้าเกียร์ D ของคุณนั้นมันยังไม่สะใจพอ ปุ่ม M บนพวงมาลัยครับ มันก็จะสวิตช์ไปเป็นโหมด manual แล้วคุณสามารถเล่นโหมดบวกลบบนแป้น paddle shift บนพวงมาลัยได้ หลายคนจะหานะครับว่า เอ๊ะ เกียร์ M บนตรงฐานเกียร์มันไม่มีเหรอ ไม่มีนะครับ คุณต้องไปกดบนแป้นพวงมาลัยเอา ซึ่งการเล่น paddle shift ในคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สนุกนะ ว้าว อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกก็คือว่ารถคันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ all wheel drive แต่เวลาที่เราวิ่งบนถนนหรือวิ่งในความเร็วสูงเนี่ย มันจะมีการปรับเปลี่ยนอัตราส่วนนะครับ ถ่ายกำลังทั้งล้อหน้าและล้อหลัง อย่างถ้าเราวิ่งสูงๆเนี่ย มันจะเน้นไปที่ล้อหลังสักประมาณ 80% แล้วด้านหน้าสักประมาณ 20% แต่ถ้าเกิดเราวิ่ง cruising ปกติเนี่ย มันจะเฉลี่ยก็คือด้านหลัง 60 ด้านหน้า 40 แต่ถ้าเกิดเราใส่ off road เนี่ย มันก็จะถ่ายกำลัง 50-50 จุดนี้เนี่ย เวลาเราขับรถขับเคลื่อน 4 ล้ออ่ะ รู้สึกขืนไหม ไม่รู้สึกขืนเท่าไหร่ ขืนน้อยมาก ส่วนอัตราการกินน้ำมันนะครับ เราต้องพูดกันตรงนี้ว่าด้วยความที่รถคันนี้เนี่ยเราอยู่กันเพียงแค่ 1 วัน เราเลยไม่สามารถที่จะทำอัตราการกินน้ำมันได้นะครับ แต่บนหน้าปัดเนี่ยมันแสดงนะครับว่าผมวิ่งไป 139 กิโลณเวลาที่เราถ่ายทำนะครับ อัตราการกินน้ำมันณตอนนี้อยู่ที่ 6.3 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถ้าว่ากันตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นสายขับ ที่ดุนะครับ แล้วก็ไม่ได้แคร์ ในเรื่องของค่าน้ำมัน มันก็ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับ คนที่จะเล่น Porsche ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตาม เรื่องค่าน้ำมันนี้แทบจะเป็นเรื่องที่คุณสามารถ handle มันได้ แต่ถ้าเกิดคุณบ่นเรื่องของค่าน้ำมันนั้น มันอาจจะมีรถรุ่นอื่นที่เหมาะกับคุณก็เป็นไปได้นะ แต่ถ้าถามว่าณวันนี้เนี่ยเทคโนโลยี XEV มันเบ่งบาน แล้ว Porsche เองก็มีรถ แทบจะมีทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะ plug-in hybrid hybrid หรือแม้กระทั่ง BEV อย่าง Porsche Taycan ก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะครับว่า Porsche เองก็ มีความ ชำนาญในแง่ของการทำรถ คุณทำรถอย่างไรให้ขับสนุกนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำมานานแสนนานละ และถ่ายทอดจากรถแข่งมาสู่รถใช้งานจริง
แม้จะเปิดตัวมานาน แต่ Porsche Macan คันนี้ได้รับการแต่งหน้าทาปาก เพิ่มความสดใหม่ ทั้งชุดกันชนด้านหน้าดีไซน์สปอร์ต ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ พร้อมระบบ PDLS Porsche Dynamic Light System ที่สามารถปรับสูงต่ำ และปรับองศาตามการเลี้ยวของรถได้แบบอัตโนมัติ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ถอดแบบจากรุ่นพี่อย่าง Cayenne ส่วนภายในปรับออปชันให้ทันสมัยขึ้น ทั้งปุ่มกลางคอนโซล ที่ปรับเป็นแบบ Touchpad จอเครื่องเสียงแบบสัมผัส PCM Porsche Communication Management ขนาด 10.9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay มาตรวัดพร้อมจอข้อมูล LCD เบาะนั่งปรับไฟฟ้า นี่เป็นออปชันพื้นฐาน แต่ถ้ายังไม่โดนใจ Porsche ก็ใจดีให้คุณติ๊กของเพิ่มได้ อย่างรุ่นที่เราเอามารีวิวนั้นมาพร้อมกับสีภายนอกแบบสีส้ม Papaya Metallic วัสดุภายในหุ้มด้วยหนังสีดำ เดินด้วยด้ายสีส้ม ช่วงล่างแบบถุงลม PASM Porsche Active Suspension Management เพิ่มความจุถังน้ำมันเป็น 75 ลิตร หลังคา Panoramic Sunroof เครื่องเสียงจาก Bose Surround Sound System และอื่นๆๆๆๆๆๆๆเยอะมาก เมื่อเรามาดูรถที่นำมารีวิวนั้นจะพบว่ามีการเติมของจากรุ่นปกติอีก 850,000 บาท สิริรวมอยู่ที่ 5,740,000 บาท แต่ต้องแลกกับการรอรถนานเสียหน่อย แต่เชื่อว่าเมื่อคุณเลือกแล้ว ย่อมรอได้เสมอ ถ้าไม่รีบมาก คลุกคลีกับรถมาพักใหญ่ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองนั่ง ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังเป็นอย่างไรล่ะ เล่ามาหน่อยสิ
ถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบายนะครับ รับสรีระหุ่นไซส์ XL ของผมได้เป็นอย่างดี ส่วนที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็ สูง 172 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่านั่งได้อยู่นะ มีเฉียวเฉียวหัวนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับ ก็ถือว่านั่งได้ ในแง่ของตัวเบาะเนี่ย รับสรีระเป็นอย่างไร ถ้าผมเอาตัวผมเป็นตัววัดนะ ก็ รับแผ่นหลังดี ตรงส่วนที่รองนั่งแล้วก็รับแผ่นหลังเนี่ยอยู่ในมุมที่รับได้พอดีเลยนะ ที่พักแขน ถือว่ามั่นคงแข็งแรงไม่ห่อเหี่ยวนะครับ ลดราคาขนาดนี้แล้วถ้าห่อเหี่ยวนี่ก็กระไรอยู่นะเอาจริง มีที่วางขวดน้ำนะครับ2จุดตรงนี้ ช่องแอร์หลังมีมาให้นะครับ แล้วก็สามารถปรับในเรื่องของอุณหภูมิได้ แต่ว่าไม่สามารถปรับแรงลมพัดลมได้ นะครับเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยจะมีแอร์3โซนนะครับ ก็จะมีคนนั่งด้านหน้าผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลัง นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมี USB 2 ช่องนะครับ เป็น Type C นั่นเอง Porsche Macan ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Porsche เลยก็ว่าได้ หลังจากที่ประสบความสำเร็จจาก Porsche Cayenne มาในวันนี้เสือจากอินโดนีเซีย ก็กลายเป็นจะใช้คำว่า The Bag ก็คงจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ต้องใช้คำว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ทำให้ Porsche เองลืมตาอ้าปาก ด้วยราคาด้วยสเปคที่ผมว่ามันเป็นรถ Porsche ที่เข้าถึงได้ง่ายมาก ความที่มันเข้าถึงง่ายมากๆ แน่นอนว่ารถคันนี้ไม่สามารถที่จะจอดในช่องซุปเปอร์คาร์ได้ เอาเหอะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากสัมผัสความเป็น Porsche ในราคาที่ เริ่มต้นอยู่ 4.8 ล้านบาท ก็น่าสนใจนะครับ แต่รถที่เราขับนะครับ config มาแล้วทุกอย่างจบอยู่ที่5ล้าน7ครับ เอาจริงนะ ผมขับมารู้สึกเลยว่า มันเป็นรถที่ในแง่ของ daily use อะมันใช้งานได้สบายเลย แต่ถามว่าบทบู๊เป็นยังไง ผมกลับมองว่าบทบู๊มันอาจจะทำได้ แต่ ไม่ควรจะอยู่กับมันนาน เพราะมันไม่ได้เกิดมาเพื่อสปอร์ตโดยตรง มันเกิดมาเพื่อเป็น daily use จริงๆ แต่ถามว่าคุณกระแทกคันเร่งคุณสามารถพุ่ง ในความเร็วที่สูงขึ้นเกิน 120 ได้ไหมมันทำได้ ทุกอย่างมันทำได้ แต่อาจจะด้วย combination ด้วย base ของมันที่มันเกิดมาเพื่อขับใช้งานทั่วๆไป ความแรงมันมีให้อยู่แล้วครับ ความสปอร์ตมันมีให้อยู่แล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นปริมาณที่น้อยที่สุด ซึ่งถ้าเกิดคุณชอบความสปอร์ต คุณอยากได้ความดิบแล้วก็เติมเงินอีกสักประมาณ 2 ล้านถึง 3 ล้านบาท หรืออาจจะ 4 ล้านด้วยซ้ำ คุณไปเล่น Macan S คุณไปเล่น Macan GTS เอาแค่เฉพาะ ในกลุ่ม Macan นะ แต่ถ้าเกิดคุณเองมีเงินมหาศาลมาก อาจจะไม่ต้องมอง Macan เลยด้วยซ้ำคุณอาจจะไปมอง 911 หรืออาจจะเป็นรุ่นที่ดิบกว่านั้นก็ได้นะครับ ซึ่งอันนั้นมันเป็น Porsche Original จริง แต่ถามว่า Porsche Macan เนี่ยมัน original ไหมมันอาจจะไม่ได้ ดิบแบบที่รุ่นพี่เคยทำแต่มันก็เป็น Porsche ที่คุณสามารถใช้ชีวิตได้ แบบ ไม่ต้องซีเรียส และถ้าเกิดคุณไม่ได้แคร์เรื่องช่องจอดซุปเปอร์คาร์นะครับ คันนี้มันก็ตอบโจทย์ในการใช้งานจริงๆยกเว้นแค่เรื่องของค่าน้ำมันครับที่คุณอาจจะต้องรับให้ได้ เพราะว่า มันก็กินอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณสนใจรถ SUV ไซส์เล็ก ราคาถูกที่สุดของตระกูล Porsche นะครับ ราคาเริ่มต้นคันนี้อยู่ที่ 4,890,000 บาท สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ AAS Auto Service ครับ ผู้แทนจำหน่าย Porsche แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยก็ลองสอบถามกันดูได้นะครับ คุณอยากได้ออปชันแบบนี้ คุณสามารถไปติ๊กเพิ่มได้นะครับ ตามที่คุณต้องการเลย และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ